กำลังหาวิธีดึงครับลมมันแรงครับนี่ มาดูลูกน้องทำงาน ถนน ถนนก็ไปไม่ได้ครับ มันเป็นเขาที่เขาวานใหม่แล้วก็ฉีดยาคุมด้วย เอาเลยครับ เจอของใหญ่ของยาว ไม่ใช่ว่าดีนะครับลำบากครับ แต่เวลายามง่ายมันก็ง่ายว่าเขาไม่ได้นะครับ คนสื่อเนาะ อืม โอ้ยอย่ายกโชว์พุงหลายนาย มันมันไม่มีซิกแพคนะครับมีแต่พุงลุงน้องผม กินได้กินหมงกินเบียร์ ธรรมดามาเลยครับ เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มจะลงมือทำงานแล้วครับ อ้าว เจอมดแดงอีกครับตอนนี้เจอมดแดงมดแดงก็กัดโอ้ยลำบากชีวิต ดูดูเอาครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว พนักงานหนึ่งก็เตรียมตัวครับเลื่อยก็มีปัญหาครับ เหม็นไหมด้วยนี่ สาเหตุในการเช็คเครื่องหรือว่าไงเดี๋ยวเช็คมาไหมนี่นะ โอ้ดูคนงานก่อนเด้อทำไม เกิดอะไรขึ้นครับน้ำมันน้ำมันไม่รู้ว่ามันยังไงเข่งโผดหรือว่า ก็ไม่ใช่นะ
อ่าที่นี่
มันใหม่เนี่ย
เสร็จกิน มาบ้านเนาะเสร็จเลยเลย
น้ำมันน้ำมันละไหนน้ำมันมาหยอดไหมน่ะ มันมันไม่ออกใช่ไหมน้ำมันไม่ออกเล่นน่ะ
ไม่ออก
เดี๋ยวเอาเจ้ารู้หยอกมี
ไม่แล้วนะ
บล็อกมา เจ้ามีบล็อกมา
มีบล็อกไหมในทุกอย่าง บล็อก มีอยู่เจ็ดต้องมา เจ๊เอาบล็อกมาเร็ว
เจอปัญหาแล้วครับ
บอกไงอย่าเดินมา
ทำงานย่อมมีอุปสรรค
พ่อนคนห้าบาทนะ
ปัญหาคือ เรือยนต์ไม่ทำงานครับ ติดเครื่องได้แต่ว่าโซสงสัยเข่งโผดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่
กันนี่
เซียนเชียน จัดการเอง ตายแล้ว ลูกน้องกู
ตลกตัวหนูแม่
ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้วครับเอาทีมงานของเรา เอาเฮ้ยเตรียมเนื้อตัวดึง เอาแล้วครับ เจอของใหญ่ของยาว มันเป็นไม้นาแปดนาเก้านะครับ เป็นไม้ยูคาครับ หลายปีครับ รอลุ้นกันนะครับ มันมันมันปาดปากมันต้องปาดปาดฝั่งนี้ด้วย
ได้ย่อยน้ำมันเนี่ย
มีปัญหาแล้วครับ เลื่อยยนต์มีปัญหาครับ แม่ลูกน้องคนดึงก็ลุ้นใหญ่เลยครับ ผมก็ลุ้นครับ คนคอยดูก็ลุ้น อ่า เอาแล้วครับ ลงมือต่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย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  โอเคครับสำเร็จแล้วครับ โอ้สู้แรงงานคนไม่ได้ครับ แหม เริ่มต้นแล้วครับความยาว ดูความยาวครับความยาว เวลาโยงเวลาโยงเนี่ย ตอนเดียวพอเลยนี่เออ ไปไม่ค่อยว่าง ตอนเดียวเออ เอาเลยครับ พนักงานปีนครับเซียนเบี้ยว ผัวอีนางแดงคนขี้ตนีขี้เหนียวปีนแล้วครับปีนแล้วครับ สังเกตดูดีนะครับเนี่ย โอ้โห ปลายไม้มันมาทางนี้แล้วครับ เนี่ยสูงมากครับ เนี่ยเปรียบเทียบกับต้นมะพร้าวนี่ใหญ่กว่าต้นมะพร้าวอีกยุคา ลำบากครับ เดี๋ยวก็รอลุ้น คนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปคนทำงานก็ทำไปครับ
เงินกระตุกได้ไหมเพี้ยน ย้ำเงินน่ะ
ค่อยๆทำไป อืมไม่ต้องไปรีบร้อนนกอิง วันนี้ ทีมงานผู้หญิงไม่มามาแต่ผู้ชายครับ ทำงานแบบสบายๆไม่มีคนบ่น
ไม่มีคนบน แต่จะได้มาบน
อืมกลับตอนไหนก็ช่างไม่ต้องสนใจ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ <laughs> เออ
ไม่หลุดเขาแล้วนะ
อ่ามารอลุ้นต้นต่อไป สองต้นนี่ก็เกือบเกือบตันแล้วนะวะนี่เห็นได้เป็นตันไม่รู้เลย ลมมาแรงมากเลย รอลุ้นรอลุ้น ดูพนักงานดึงเลย ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วสำเร็จครับสำเร็จไปอีกต้นที่สองผ่านไปครับ ไม่มีอะไรครับกองงอยเอเยอยู่ตรงนี้นะครับ เอาแล้ว งานเข้าแล้ว ในสองต้นเจองานเข้าแล้วครับเทินกันเลยครับดึงไม่ไปครับ เอ็งเฉียงเอ็งเอ็งต้องปาดต้นไม้ให้เฉียงนิดนึงเลยเนาะปาดต้นไม้มันไม่ให้ ปากมัน เนาะให้มันให้มันดึงเฉียง มันเสือกกองกันเลยเว้ย แหม ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไป วันละยี่สิบบาทครับลูกน้องผมทำงาน ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ให้แต่ได้ทำ
อื่นนะ
<laughs> เออนั่นนะ อ่านี่ลูกอีนางแดงเด้ออีเสือสีม่วงนี่ แม่มันขี่ตัวนี้ขี่ตัวนี้ลูกมันก็คือกัน โอเค <laughs>